ข้าวขาวข้าวหอมมะลิเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยว่าไหมคุณผู้ชม ต่อให้แค่คลุกกับแม็กกี้บีบมะนาวใส่พริกป่นเนี่ยก็อร่อยแล้ว ถามว่าข้าวขาวข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวขาวเนี่ยไม่ใช่ว่าทานไม่ได้นะ ทานได้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมออกกำลังกายและไม่ได้คุมอาหารด้วย low carb แต่ถ้าคุมอาหารด้วย low carb ยังไงยังไงนะคะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงการกินข้าวขาวข้าวเหนียวขาวขนมปังขาวและแป้งขัดสีทุกชนิดค่ะ ถ้าเรามาลดหุ่นลีนไขมันด้วย IF นะจับคู่การคุมอาหารด้วย low carb ไม่ใช่ว่าเรากิน carb ไม่ได้นะคะ แต่ว่าให้เราเน้นกินเป็น carb เชิงซ้อนแล้วให้หลีกเลี่ยงการกิน carb เชิงเดี่ยวหรือซึ่งข้าวขาวเนี่ยจัดอยู่ในหมวดของ carb เชิงเดี่ยวนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดคุณผู้ชมเปลี่ยนมากินข้าวไม่ขัดสีนะคะ คือมันจะอิ่มนานมากกว่า เพราะว่าในข้าวไม่ขัดสีมีสารอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน ไขมัน วิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์เนี่ยสูงกว่าข้าวขาวทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ารสชาติของข้าวหอมมะลิข้าวขาวนี่จะอร่อยกว่าข้าวไม่ขัดสี ข้าวหอมมะลิร้อนๆเนาะโหคลุกกับอะไรก็อร่อย จริงๆเนี่ยท้องอิ่มแล้วนะคะ แต่ปากยังหยุดไม่ได้นะ เพราะว่าโหมันอร่อยจังเลยอันนี้จะกิน 2 ทัพพีนะคะ มันก็เบิ้ลไปเป็น 3-4 ทัพพีอย่างนี้ พอเรามากินข้าวไม่ขัดสีก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้อร่อยสู้ข้าวหอมมะลิเราก็จะกินแค่เท่าที่เราต้องการจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันจะส่งผลดีในการลดหุ่นลีนไขมันมากกว่า ปกติคุณผู้ชมทานข้าวสายพันธุ์ไหนอยู่คะเม้นบอกออสการ์หน่อยค่ะ lean แบบสุขภาพดีด้วย IF อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean ค่ะ ฝากแชร์ด้วยค่ะ